ตอนนี้กำลังบิน วันทูที่ไป ว้าวบินได้อ่อนมากนะเอ๊ะเอ๊ะ อ้าว ไม่สมกับเป็นแม่มดเลยเออ ไม่ไม่เห็นเหมือนเลย ไม่เหมือนพารีพอตเตอร์หรือเปล่า ทำไมชื่อมันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ชื่อปะ อืมน่าน่าจะไม่ใช่ แต่ไม่รู้ไม่รู้ชื่อแล้วอะ ทำไม่ได้แล้วอะ บินขึ้นไม่ได้ ว้า อืม อ๋อนี่ไง เนี่ยเนี่ย เออโอเคโอเค ปีนขึ้นไป เป็นทางลัด งาทางลัด โคตรเสียว โอเคปีนไป อ้าวติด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 ไอแม่มดติด เฮ้ยไม่ไม่มีทางลัดด้วยต้องไป อืองั้นแหละไอแม่มด เออนี่เพิ่มมาใหม่เหมือนไม่เหมือนในเทปแหละ อ้าวปิวนี่ไงอ่ะ หรือว่าพลังเหรอ ปู ปูปูบินได้สูง วิวเออ เอ